เมื่อประมาณ 20 ปีก่อน ย่านฝั่งธนบุรีเป็นที่รู้กันดีว่า บริเวณนั้นยังมีผู้คนไม่มากนัก บ้านเรือนที่มีผู้คนอาศัยอยู่ก็ยังบางตา ทั้งยังเป็นชุมชนกึ่งชนบท บ้านของคุณรุจเองก็เช่นกัน คุณรุจย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยป้าทำงาน และก็เรียนไปด้วย ทำเลบ้านพักของคุณรุจนั้นจะอยู่ในซอยค่อนข้างลึก ทั้งซอยบ้านของคุณรุจเองก็ยังอยู่ใกล้ๆกับวัด ซึ่งสามารถมองเห็นโกดังเก็บศพของวัด ได้ในระยะไม่ถึง 100 เมตร แต่ด้วยความที่เป็นคนไม่ค่อยจะกลัวอะไร คุณรุจจึงไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนตามประสาวัยรุ่นทุกวัน แต่ทางคุณป้าของคุณรุจก็มักจะคอยกำชับอยู่เสมอว่า ไม่ควรจะกลับบ้านในเวลามืดค่ำ คุณรุจบอกว่า ในซอยบ้านนั้น หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ถ้าไม่มีพวกขี้เมาที่ชอบมานั่งร่ำสุรากัน ก็แทบจะไม่มีใครสัญจรผ่านเส้นทางนี้เลย แถมในซอยยังค่อนข้างมืดและเปลี่ยว สองข้างทางยังเป็นคลองน้ำและพงหญ้าขึ้นสูง คุณรุจจึงคิดไปเองว่าที่คุณป้าคอยเตือนไม่ให้กลับบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดินนั้น อาจจะเป็นเพราะเส้นทางที่มืดและเปลี่ยว หรืออาจจะกลัวไปมีเรื่องกับพวกขี้เมาแถวนั้นก็ได้ คุณรุจเล่าว่าวันนั้นเขาไปเล่นบ้านเพื่อน ที่อยู่ซอยถัดจากซอยบ้านของเขาไปไกลพอสมควร เลยทำให้กลับบ้านช้ากว่าทุกวัน วันนั้นฟ้ามืดไวและสลัวดูน่ากลัวกว่าปกติ ซึ่งปกติแล้วเขาและเพื่อนๆจะเดินกลับบ้านกันในเวลานี้เป็นประจำ เวลาพลบค่ำที่คนสมัยก่อนเรียกกันว่าเวลาผีตากผ้าอ้อมนั่นเอง คุณรุจกับเพื่อนอีกคนที่ไปด้วยกัน เดินออกมาจากบ้านเพื่อนที่ไปเล่น พร้อมทั้งแหงนหน้ามองท้องฟ้า จู่ๆเพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านก็ตะโกนออกมาแซวว่า
เฮ้ย พวกเอ็งเดินกลับบ้านกันเวลาเนี้ย ระวังมีใครเดินตามไปส่งนะเว้ย
มันก็เป็นเรื่องปกติ ที่เพื่อนๆจะชอบแซวกันเล่นๆแบบนี้แต่วันนั้น เขากลับรู้สึกขนลุกแปลกๆระหว่างทางเดินกลับบ้าน คุณรุจก็เดินคุยกับเพื่อนมาเรื่อยๆ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆเช่นกัน คุณรุจบอกว่า ยิ่งฟ้าเริ่มมืดลง เขาก็ยิ่งเริ่มรู้สึกเสียวสันหลัง ทั้งๆที่ทุกวันก็เคยเดินกลับในเวลาแบบนี้ แต่วันนี้กลับรู้สึกไม่เหมือนเดิม แล้วคุณรุจกับเพื่อน ก็เดินมาถึงซอยบ้านของพวกเขา บ้านของเพื่อนคุณรุจนั้น อยู่ช่วงหน้าปากซอย ส่วนบ้านของคุณรุจต้องเดินเข้าซอยไปอีกเกือบ1 กิโลเมตร กว่าจะถึงก็ต้องผ่านทั้งป่าทั้งวัด และที่น่าขนลุกสุดๆก็คือ โกดังเก็บศพนั่นเอง ก่อนที่เพื่อนคุณรุจจะแยกเข้าบ้านไป ก็หันกลับมาแซวคุณรุจอีกว่า
เฮ้ย ระวังมีคนตามเป็นเพื่อนนะเว้ย <laughs> ไม่กลัวเว้ย ตามมาก็ดีสิ จะได้มีเพื่อนคุยระหว่างเดินเข้าซอย
คุณรุจพูดออกไปแบบนั้น ทั้งที่ในใจก็รู้สึกกลัวอยู่นิดๆ และก็ดูเหมือนว่าคำที่คุณรุจพูดออกไปนั้น จะมีบางอย่างรับรู้ซะด้วย คุณรุจบอกว่า หลังจากที่เขาเดินออกมาจากบ้านเพื่อนได้ไม่ถึง500 เมตร เขาก็เริ่มรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ ซ้ำยังขนลุกไปทั่วร่างกาย บรรยากาศรอบๆดูวังเวงไม่คุ้นเคย มันแปลกไปกว่าทุกที เขาเดินไปหันมองซ้ายทีขวาที รวมถึงมองย้อนไปด้านหลัง ทุกอย่างเงียบสงัดและมืดสนิท ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะเดินเข้ามาในซอยได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่กลับไม่เห็นแสงไฟที่หน้าปากซอยนั้นแล้ว อีกอย่างในเวลานี้ปกติแล้วก็ยังจะพอมีคนขี่รถเดินทางสัญจรไปมา เพราะเพิ่งจะช่วงหัวค่ำในระหว่างที่เดิน เขาก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย สักพัก หางตาของคุณรุจก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ลักษณะมันคล้ายกับต้นไม้ แต่ก็เหมือนกับว่าต้นไม้ต้นนั้น มันกำลังขยับเดินตามคุณรุจอยู่ตลอดเวลา ครั้นจะหันไปมองแบบเต็มๆตาเลย ก็ไม่กล้า คุณรุจก็เลยฝืนใจเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่เร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น และเมื่อคุณรุจพยายามเดินให้เร็วขึ้น เขาก็เริ่มได้ยินเสียงหวีดร้องโหยหวน ลอยมาตามลม เสียงที่ได้ยินนั้นรู้สึกได้ว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากทางที่คุณรุจเดินอยู่ ด้วยความสงสัยว่ามันเป็นเสียงอะไร คุณรุจก็หันมองไปทางซ้าย ซึ่งเป็นทิศทางของเสียงหวีดที่ได้ยิน และแล้วภาพที่เห็นก็ทำเอาคุณรุจขยับขาแทบไม่ออก เขาเห็นเงาดำทะมึน รูปร่างของมันนั้นคล้ายคน แต่ความสูงของเงานั้น ช่างต่างจากเงาของคนทั่วไปลิบลับ ขายาวเรียวเล็ก คล้ายต้นกล้วยที่เต็มไปด้วยแผลหนองผุพอง และกลิ่นเหม็นสาบที่โชยมาตามลม จากที่สายตามองเห็น มันน่าจะสูงไม่ต่ำกว่า10 เมตรเป็นแน่ ตอนนั้นใจของเขาเต้นรัว เหงื่อออกซึมเป็นเม็ด ผุดออกมาจากหน้าผากเต็มไปหมด คุณรุจยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเพียงไม่ถึง1 นาที แต่ในความรู้สึกของเขานั้น มันช่างนานเสเหลือเกิน คุณรุจบอกว่าเขาค่อยๆเงยหน้ามองขึ้นไป ไล่จากเท้าที่ใหญ่อย่างกับกะละมัง เลื่อนขึ้นไปถึงช่วงขาและช่วงเอว และเมื่อเงยแหงนมองจนสุดคอ จึงรู้ว่าสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่นั้นมันคือผีเปรต เมื่อสายตาของคุณรุจได้ปะทะกับดวงตากลมโตเหลือกโปน สีแดงชานของมัน ปากของมันเล็กมากๆ ทั้งมันยังพยายามส่งเสียงหวีดร้องโหยหวนออกมาจากปากอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้คุณรุจรู้ได้อย่างแน่ชัดแล้วว่า เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไร ตอนนั้นคุณรุจคิดว่าถ้าหากเขาก้าวเท้าออกวิ่ง เขาอาจจะโดนอมนุษย์ตนนี้จับกินเป็นอาหาร จึงเลือกที่จะเดินให้ไวขึ้นแทน คุณรุจพยายามตั้งสติ ก่อนจะก้มหน้าก้มตาจ้ำเดิน โดยไม่สนใจเสียงร้องหวีดหวีดที่ชวนขนลุกของเปรตตนนั้น และดูเหมือนว่าจะได้ผล เมื่อคุณรุจรู้สึกว่าเสียงหวีดร้องนั้นค่อยๆหายไป คุณรุจจึงได้แต่คิดในใจด้วยความโล่งอกว่า เปรตตนนั้นน่าจะไปแล้ว เลยผ่อนแรงเดินให้ช้าลง เมื่อคุณรุจเดินต่อไปอีกสักพัก เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามหลัง ตอนนั้นคุณรุจรู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันที ก็เลยตัดสินใจหันกลับมาดู ว่าเจ้าของฝีเท้านั้นคือใคร คุณรุจบอกว่า เขาเห็นชายคนหนึ่ง อายุก็น่าจะประมาณ70 ปีได้ แต่งตัวคล้ายคนสติไม่ดี เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งไปหมด เอาวะ อย่างน้อยก็ยังมีคนเดินด้วย ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ คุณรุจคิดในใจ แล้วตัดสินใจยืนรอชายคนนั้น จนกระทั่งชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ ชายคนนั้นก็ได้เอ่ยถามคุณรุจว่า
ทำไมมาหยุดยืนอยู่ตรงนี้ล่ะ มืดค่ำแล้วนะ
อ๋อ พอดีผมเห็นลุงเดินมา ผมเลยคิดว่าจะรอเดินไปพร้อมลุงนะครับ กลัวหมาข้างบ้านมันจะไล่กัดเอา
คุณรุจแกบอกว่าที่อ้างไปอย่างนั้น เพราะกลัวว่าถ้าบอกความจริงไปว่าเพิ่งเจออะไรมา ลุงแกจะตกใจกลัว เดี๋ยวจะไม่ยอมเดินไปด้วยกัน คุณรุจเดินตามชายชราคนนั้นไป ในระหว่างที่เดินอยู่ จู่ๆชายชราคนนั้นก็หยุดเดิน แล้วหันมาคุยกับคุณรุจ
ช่วยทำบุญให้ลุงหน่อยนะ ลุงทรมานมากเลย ช่วยลุงด้วยนะ ลุงไม่ได้อยากมาหลอกเอ็งหรอกนะ
ตอนนั้นคุณรุจก็ยังงงๆว่า ชายชราพูดเรื่องอะไร แต่พอลุงคนนั้นพูดจบสักพัก ร่างของแกค่อยๆยืดยาวสูงขึ้นเรื่อยๆ แถมยังส่งเสียงร้องโหยหวนวีดวีดจนแสบแก้วหู ร่างนั้นค่อยๆก้มโค้งตัว ลงมาหาคุณรุจ ใบหน้าที่สยองของเปรตตนนั้นขยับลงมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ สายตาที่แดงฉานกลมโตจ้องมองมาที่หน้าคุณรุจ พร้อมทั้งเสียงหวีดร้องโหยหวน ตอนนั้นคุณรุจถึงกับช็อกจนหมดสติไปในทันที พอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวของเขานั้นนอนอยู่ที่บ้านเสียแล้ว คุณรุจรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณป้าของเขาฟังและได้รู้ความจริงว่า เปรตตนนั้นคือใคร ป้าของเขาเล่าว่าเปรตตนนั้นคือ ลุงสิงห์ ซึ่งเป็นอดีตมัคทายกที่มีจิตใจดี แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร แกจึงได้หลงผิดไปยักยอกเงินทำบุญของวัด เมื่อตายไป แกจึงกลายมาเป็นเปรต คอยปรากฏตัวเที่ยวขอส่วนบุญผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา ซึ่งคุณรุจไม่ใช่คนแรกที่พบเจอเหตุการณ์แบบนี้ วันถัดมาคุณรุจจึงชวนป้าไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญให้เปรตตนนั้น ทุกวันนี้ด้วยความเจริญที่เข้ามาก็ทำให้เรื่องเปรตของลุงสิงห์นั้นค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา